สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงเวลาสบายๆแบบนี้ผมขอเชิญชมสารคดีรอบแดนสยาม สารคดีเพื่อการรับรู้เรื่องราวดีๆรอบแคว้นแดนสยามของเราครับ วัดนาโพเดิมนั้นชื่อวัดโพศรีประชาราษฎร์ วัดนาโพแห่งนี้ตั้งอยู่ที่พื้นที่อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์พระอธิการแสงเดือนสันติธรรมโม เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน การพัฒนาของท่านนั้น นอกจากจะได้เริ่มก่อสร้างถาวรวัตถุเพื่อเป็นที่ประกอบกิจทางพุทธศาสนาแล้ว ท่านยังพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้สูงวัย โดยใช้หลักธรรมะ แนวทางคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยให้ทุกคนได้เรียนรู้จริง และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นต้องมีการชำระล้างต่อการสั่งสมบุญคือชำระสะอาดทำให้สะอาดบ่อยๆสะอาดจิตใจจะสะอาดชำระเราเหมือนกับเราอาบน้ำมาอาบบ่อยมันก็สะอาดบ่อยแต่ถ้าเราไม่อาบเลยก็ไม่ได้แต่มันของใครของมันนะปัจจตัง ด้วยเธอ
สืบเสาะเจาะเรื่องราวนำมาเล่าให้ข่าวสารวัฒนธรรมของไทยสืบสานไว้ให้ยาวนานมรดกคือวิญญาณลมหายใจไทยทั้งพ้องไม่เป็นสองรองชาติใด ประวัติศาสตร์
พ่อพระสอนให้เราเป็นคนดี มีศีลธรรม จริยธรรม
อยากจะขอเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนมาทำบุญที่วัดค่ะ
ดินคือทรัพย์สินอันงดงามอยู่ทั่วทุกเขตขามแดนสยามนามระบือบันทึกบรรพชนรวมสืบค้น
ทางโรงเรียนจะเข้าร่วมกับ ทางวัดนาโพธิ์ซึ่งเป็นโครงการที่ทำ ร่วมกันระหว่างโรงเรียนชุมชนแล้วก็โรงเรียนศรีนรินทร์วิทยา
วันเข้าพรรษาวันมาฆบูชาคุณครูก็จะพามาทำปฏิบัติกิจกรรมที่นี่
ก็รู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้นครับแล้วก็เรียนก็รู้เรื่องขึ้นครับเพราะว่าก็จะปฏิบัติต่อไปครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ผูกพันกับวัดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
แนะนำแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กไปที่วัดบ้านใกล้บ้านของตัวเองนะคะนอกจากมาที่วัดพร้อมกัน
นักเรียนก็จะซึมซับกิจกรรมของชาวบ้านของโรงเรียนเขาก็มามาช่วยตลอดเป็นเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่ง
ตามวิถีที่เคยปฏิบัติกันมา ตามศรัทธาที่เคยมี ต่อวัดแห่งนี้ที่เสริมสร้างจิตใจให้พวกเขาได้ใฝ่ความดีมาตั้งแต่วัยเด็ก จวบจนวันนี้ก็ยังไม่เคยลืมที่จะกลับมาทำบุญในวันสำคัญ เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เรื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหา รอบแคว้นดินแดน
ในขณะนี้ทางวัดนาโพธิ์ของเรายังขาดปัจจัยอีกจำนวนมากนะครับในการก่อสร้างอุโบสถ ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังขาดงบประมาณอีก
เจริญพรก็เอาตามหลัก พุทธพุทธธรรมตามหลักของไตรสิกขาเป็นหลักตามแนวพระพุทธเจ้าสอนมา มีศีลสมาธิปัญญานะโดยหลักศีล สำรวมกายวาจา แล้วก็สมาธิสงบ เย็น ตั้งมั่นแล้วก็ปัญญาคือรู้จริงตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านกันแล้วกันเนาะ ให้ศีลให้พรก็สำคัญที่สุดคือเราต้องทำอะไรต้องมีสติรู้อยู่เสมออย่าเผลออย่าลืม ระมัดระวังเรียกว่าความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมยืนเดินนั่งนอนก็ขอเจริญพรค่อยมีความสุขมีความเจริญ ในชีวิตและก็ทุกท่านทุกคนด้วยกันแล้วกันขอเจริญพร
เดินทางทั่วไทยแลนด์
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวดีๆควรค่าแก่การนำเสนอก็แนะนำทางรายการเราได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เพื่อที่เราจะไปถ่ายทำและนำเสนอในตอนต่อๆไปครับ